สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี และกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 ขอเชิญเที่ยวงาน สินค้าเกษตรปลอดภัย ผักผลไม้ปลอดสาร อาหารปลอดพิษ ชีวิตปลอดภัย เพชรบุรีใส่ใจผู้บริโภค ระหว่างวันที่ 5-7 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณลานจอดรถหน้าห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์เพชรบุรี ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา พบกับสินค้าดีมีคุณภาพมากกว่า 70 ร้านค้า จากเกษตรกรตัวจริง ทุกสิ่งปลอดภัย ผักผลไม้สดใหม่ สมุนไพรพื้นบ้าน เกลือสปา กาแฟสดชะมดเช็ด ทุเรียนเพชรบุรี กิมจิออร์แกนิก ปลาสลิดบางเข็ม และอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมด้วยชมรมบอนสี แคคตัส ปลากัด ปลาสวยงาม วินเทจเพชรบุรี เพลินกับดนตรีทุกคืน อิ่มอร่อยกับตลาดอิ่มสุข 6 สิงหาคม สนุกกับรำวงย้อนยุคกองเชียร์แจ๊สมินแบนด์ปะทะนางรำคณะเพลินพิศวงจินดาปะทะขวัญใจตาลกง
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก
ทุกๆวันรับฟรีเมล็ดพันธุ์ผักและต้นไม้วันละ 100 ชุด อย่าลืมอย่าพลาด 5-7 สิงหาคมนี้ พบกันที่งานสินค้าเกษตรปลอดภัย ผักผลไม้ปลอดสาร อาหารปลอดพิษ ชีวิตปลอดภัย เพชรบุรีใส่ใจผู้บริโภค ณ บริเวณลานจอดรถหน้าห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์เพชรบุรี 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา จัดโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี